نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد พี่น้อง ผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย จงยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างแท้จริง เพราะการยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนั้น จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ทั้งในโลกดุนยานี้และในโลกอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย เราในฐานะผู้ศรัทธาในวันนี้ จะต้องเพียรพยายามในการแสวงหาสัจธรรม ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ทรงตอบรับ หมายถึงเรานั้นจะต้องแสวงหาอิสลาม ไม่ว่าจะในเรื่องของความเชื่อ และการปฏิบัติก็ตาม ให้สอดคล้องกับ อันอิสลามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาประกาศ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอาน ว่ามันยับตะกีฆอยรัลอิสลามิดีนะฟะลัยยุกบัลุมิน ผู้ใดใครก็ตาม ที่เขานั้นได้แสวงหาอื่นจากอิสลาม อื่นจากอิสลามก็คืออื่นจากอัลกุรอาน อื่นจากสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะลัยยุกบัลมินฮุ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ตอบรับ สิ่งที่เขานั้น ได้แสวงหาได้ขวนขวายนำไปเชื่อและนำไปสู่การปฏิบัติ และเขานั้นจะเป็นหนึ่งจากบรรดาผู้ที่ขาดทุนทั้งหลาย พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย อิสลามที่ถูกต้องนั้น ก็คืออิสลาม ที่ปรากฏในอัลกุรอาน คืออิสลาม ที่ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมา ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุลฮัจญ์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะมาอาตากุมุรรอซูลุฟะคุซูฮุวะมานะฮากุมอันฮุฟันตะฮู สิ่งใดก็แล้วแต่ที่ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมา ฟะคุซูฮุ พวกเจ้าทั้งหลาย จงยึดถือปฏิบัติ และสิ่งใดที่ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ห้ามพวกเจ้า พวกเจ้าก็จงละทิ้ง พวกเจ้าก็จะต้องออกห่าง ดังนั้นพี่น้องครับ อิสลามซึ่งเป็นสิ่งที่ เราทั้งหลายรักและหวงแหน อิสลามคือสิ่งที่ เรานั้นจะต้องเทิดทูน ด้วยกับความสูงส่งของอิสลาม แต่ปัญหาในวันนี้ เมื่อเราอยู่ในยุคสุดท้าย เราจะเห็นได้ว่า อิสลามที่ถูกต้องนั้น บรรดามนุษย์ผู้คนทั้งหลาย ต่างกล่าวว่า บางครั้ง มนุษย์ผู้คนทั้งหลายกล่าวด้วยความไม่รู้ บางครั้งมนุษย์ผู้คนทั้งหลาย กล่าวด้วยกับอารมณ์ของพวกเขา ทั้งๆที่เป็นสิ่งที่มาจากอัลกุรอานมาจากสุนนะห์ ทั้งๆที่เป็นสิ่งที่ มันคือความเข้าใจของบรรพชนในยุคแรก นี่คือความเข้าใจอิสลามที่ถูกต้องที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องยึดถือ ซึ่งมนุษย์จะกล่าวว่า เป็นเรื่องที่แปลก มนุษย์จะมองอิสลามที่ถูกต้องจะมองอิสลาม ที่ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประกาศว่าเป็นอิสลาม ไหมหรือไม่ นี่คือสิ่งที่ เราในวันนี้ในฐานะผู้ศรัทธา และในฐานะของอะห์ลุสซุนนะห์ เป็นผู้ที่ยึดมั่นในซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตามแนวทางของชาวซะลัฟจะต้องใคร่ครวญให้มาก เมื่อเราย้อนกลับไปดู การเผยแผ่ การเรียกร้องเชิญชวน ของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในยุคแรก เราก็จะพบว่า ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกต่อต้าน ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกกล่าวร้าย ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกด่าว่าถูกด่าทอถูกดูหมิ่นดูแคลน นี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประสบในการเรียกร้องสู่อิสลามในยุคต้นๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าว ในหลายๆอายะห์เกี่ยวกับเรื่องนี้ เช่นในซูเราะห์ซอด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในตอนต้นของซูเราะห์ว่าฟะอะญิบูอันจาอะฮุมมุนซิรุมมินฮุม ฟะกาลัลกาฟิรูนฮาซาซาฮิรุนกัซซาบ อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าฟะอะญิบู บรรดากุเรชมักกะฮ์ ซึ่งพวกเขานั้นเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ย พวกเขาจะกล่าวว่า สิ่งที่มุฮัมมัดได้นำมา และมาตักเตือนนั้น ช่างเป็นเรื่องที่แปลก พวกเขารู้สึกแปลกประหลาด และพวกเขาก็กล่าวว่า พวกเขาก็คืออันกาฟิรูนบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา จากกุเรชมักกะฮ์ได้กล่าวว่าฮาซาซาฮิรุนกัซซาบ นี่คือเขาเป็นหมอดูเขาเป็นหมอผีเขาเป็นนักไสยศาสตร์เขาเป็นจอมโกหก นี่คือการกล่าวร้ายต่อท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อะญะลันอาลิฮะตะอิลาฮะวาฮิดะ และพวกเขากล่าวว่ามุฮัมมัดจะทำให้พระเจ้าหลายองค์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกระนั้นหรือ ฮาซาชัยอุนอุญาบ สิ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมาก ดังนั้นพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย ในตัฟซีรของอิหม่ามอัลบะฆวีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ได้อธิบายว่า อันจาอะฮุมมุนซิรุมมินฮุมผู้ที่มาหาพวกเขาและตักเตือนพวกเขา ก็คือท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งมาจากกลุ่มชนของพวกเขาเอง และมาเตือนพวกเขา มาเตือนให้พวกเขานั้นออกห่าง ละทิ้งการกราบไหว้ เจวิตบรรดาพระเจ้าจอมปลอมทั้งหลาย และหันหน้าเข้าสู่การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียว นี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประสบกับพี่น้อง ดังนั้นถามว่าในวันนี้ เราในฐานะผู้ที่เจริญรอยตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรา ถูกกล่าวร้าย เราถูกด่าทอเราถูกดูหมิ่นดูแคลนบ้างหรือไม่ วันนี้เรายังไม่ได้ถูกทดสอบหนักเหมือนกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลย เรายังไม่ได้ถูกต่อต้านการเรียกร้องเชิญชวนไปสู่อิสลามที่ถูกต้อง การเรียกร้องเชิญชวนไปสู่สุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างถูกต้องเลย ดังนั้นในวันนี้หน้าที่ของเรา หลังจากที่เรารู้สัจธรรมแล้วจะต้องเผยแผ่ จะต้องเผยแผ่ พอบรรดาผู้ที่ไม่ตอบรับสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าพวกเขาคือผู้ที่ปฏิบัติตามอารมณ์ เรียกว่าอะฮลุนอะฮวา บรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามอารมณ์ อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุลกอซัสอายะที่ห้าสิบว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าฟะอินลัมยัสตะญีบูละกะ และหากว่าพวกเขานั้นไม่ตอบรับแก่เจ้า หมายถึงว่าพวกกุเรชมักกะ ไม่ได้ตอบรับต่อท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะลัมอันนะมายัตตะบิอูนะอะฮวาอะฮุม พึงทราบเถิด จงรู้เถิดว่าแท้จริงพวกเขานั้นปฏิบัติตามอารมณ์ของพวกเขา ว่ามันอัฎลลุมิมมันอิตตะบะฮาวาฮูบิฆอยริฮุดัมมินัลลอฮ์ และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อไปว่า จะมีผู้ใดจะมีใครที่หลงยิ่งกว่ามานิตตะบะผู้ที่ปฏิบัติตามฮาวาฮูอารมณ์ไฟต่ำของเขาบิฆอยริฮุดัมมินัลลอฮ์ซึ่งอื่นไปจากฮุดาทางนำที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอินนัลลอฮะลายะฮดิลกอมัซซอลิมีนและแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทรงชี้แนะทางให้แก่บรรดาผู้ที่อาธรรมทั้งหลาย ดังนั้นในวันนี้ ใครก็ตามที่ไม่ตอบรับสัจธรรมที่มาจากอัลลอฮ์สัจธรรมที่มาจากท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาคือผู้ที่ปฏิบัติตามอารมณ์ และอิสลามที่ถูกต้องในยุคสุดท้าย ก็จะถูกมองว่าเป็นเรื่องแปลก เพราะท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมหะดีษรายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าบะดะอันอิสลามุกอรีบะ อิสลามเริ่มต้นจากคนแปลกหน้า เริ่มต้นจากความแปลกหน้าเป็นสิ่งที่แปลกไหม ย้อนกลับไปในอายะห์ที่ได้กล่าวผ่านผ่อนมา บรรดากุเรชมักกะฮ์ แปลกประหลาด เพราะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำให้พระเจ้าหลายองค์ที่พวกเขาเคารพอิบาดะห์อยู่เนี่ย ให้เหลือแค่องค์เดียว และนี่คือการอิสบาต และการปฏิเสธในกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์ของเรา บะดะอันอิสลามุกอรีบะอิสลามเริ่มต้นจากคนแปลกหน้า หมายถึงว่า ความถูกต้องที่มากับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นคือความแปลกหน้าในยุคต้น นั่นคือความแปลกหน้าในยุคต้น และในแต่ละยุค หลังจากยุคของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือยุคตาบีอีน หลังจากนั้นยุคตาบีอีตาบีอีน หลังจากนั้นก็ยุคบรรดานะบรรดาอัลอาอิมมะห์ ที่ยึดในแนวทางของอัลลุซุนนะติวัลญะมาอะห์พวกเขาได้ปกป้องซุนนะห์ของท่านนบีและพวกเขานั้นได้แสดงความแปลกในการยึดมั่นในซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ข่าวดีครับพี่น้อง ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แจ้งข่าวดีว่าวะซะยะอูดุกะมาบะดะอะกอรีบะ และอิสลามที่แปลกนั้นจะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อิสลามที่ถูกมองว่าเป็นเรื่องแปลกนั้น จะกลับมา และท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แจ้งข่าวดีฟะตูบาลินกุรบา ฟะตูบา เชคอิบนุบาซรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ท่านได้กล่าวอัลมักซูด อัลมักซูดอันนัลกุรบาอะฮลุสติกามะ บรรดาผู้ที่แปลกประหลาดที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแจ้งข่าวดีในหะดีษนี้ คืออัลลุสติกามะ บรรดาผู้ที่ยืนหยัดในศาสนาของอัลลอฮ์ ดังที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าว อินนัลลซีนะกาลูร็อบบุนัลลอฮุซุมมัสตะกามูตะตะนัซซะลุอะลัยฮิมุลมะลาอิกะตุอัลลาตะคาฟูวะลาตะฮซะนูวับชิรูบินญันนะติลลตีกุนตุมตุวะดูน แท้จริงบรรดาผู้ที่กล่าวว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้านี่มี จากมนุษย์มีผู้ที่กล่าวว่าอัลลอฮ์นี่เป็นเจ้า ซุมมัสตะกามูและพวกเขายืนหยัดแต่ในยุคสุดท้าย ผู้ที่กล่าวว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้ามากมายแต่ผู้ที่เป็นอัลลุสติกามะยืนหยัดในศาสนาของอัลลอฮ์นั้นกลับ เล็กน้อยกลับมีจำนวนน้อย ดังนั้นอัลกุรบะในหะดีษวันนี้เชคอิบนุบาสรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวว่าอัลลุสติกามะและอัลกุรบะที่ได้ถูกแจ้งข่าวดีว่าฟาตูบะ ฟาตูบะเชคอิบนุบาสรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวว่าอันญันนะตุวัสซะอาดะตุคือสวรรค์ จงแจ้งข่าวดีให้กับบรรดาผู้ที่แปลกหน้าทั้งหลายคืออันญันนะ ก็คือสวรรค์วัสซะอาดะก็คือความสุขที่เขานั้นจะได้รับทั้งในโลกดุนยานี้และในอาคิเราะห์ นี่คือผู้ที่ได้ดำรงไว้ซึ่งสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุลอันกะบูตอายะห์ที่หกสิบเก้าว่าวัลลซีนะจาฮะดูฟีนาละนะฮดียันนะฮุมซุบุลนาวะอินนัลลอฮะละมะอัลมุฮซินีน อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าและบรรดาผู้ที่ วัลลซีนะจาฮะดูดิ้นรน ต่อสู้เพียรพยายาม ฟีนาในหนทางของเรา ในหนทางของอัลลอฮ์ละนะฮดียันนะฮุมซุบุลนาดังนั้นเราจะชี้แนะหนทางที่ถูกต้องให้แก่เขาสิ่งหลายๆหนทางหมายถึงหนทางแห่งการทำความดีหนทางที่จะให้เขานั้นสะดวกง่ายได้ในการปฏิบัติอิบาดะห์วะอินนัลลอฮะละมะอัลมุฮซินีนและแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงอยู่รวมกับบรรดาผู้ที่ทำความดีทั้งหลาย พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย ในตัฟซีรของอิหม่ามอัลบะวีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ท่านได้หยิบยกคำพูดของท่านซาลุซาลุบ ซาลุบอนุอับดุลลาห์ ซาลุบนอับดุลลาห์ ท่านได้กล่าวว่า วัลลซีนะจาฮะดูฟีนาในอายะห์นี้เนี่ย หมายถึงวัลลซีนะจาฮะดู ฟีอิกามะติสซุนนะห์ หมายถึงบรรดาผู้ที่ดิ้นรนต่อสู้เพียรพยายามในการดำรงไว้ซึ่งสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ละนะฮดียันนะฮุมซุบุลันญันนะห์ และอัลลอฮฺตะอาลานั้นจะชี้แนะซุบุลันญันนะห์หนทางที่จะไปสู่สวนสวรรค์ของพระองค์ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย ดังนั้นความภูมิใจของอะห์ลุสซุนนะห์ ความภูมิใจของผู้ที่เจริญรอยตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราเป็นผู้ที่แปลกหน้า ในยุคสุดท้าย เราเป็นผู้ที่ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้แจ้งข่าวดีไว้ ตราบใดที่เรายึดมั่นในสุนนะห์ของท่านนบีตราบใดที่เราเผยแผ่สุนนะห์ของท่านนบีตราบใดที่เรานั้นปกป้องสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตราบใดที่เรานั้นให้เกียรติกับสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย ท่านอิหม่ามชัมสุดดีนอิบนุลกอยยิมอัลญาวซียะเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาในหนังสืออิกอซะตุลละฟาน ท่านได้กล่าว ด้วยถ้อยคำที่สวยงามมาก ท่านได้กล่าวแก่ชาวซุนนะห์ ซึ่งจะมีชีวิตอยู่หลังจากท่าน ฟัสบิรูอะลัยฮา พวกเจ้าทั้งหลายจงอดทนในการยึดมั่นต่อซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะอินนะอะฮลัสซุนนะห์เพราะแท้จริงชาวซุนนะห์นั้นอะกัลลุนนาสมีจำนวนน้อยจากมนุษย์ครับพี่น้อง ชาวซุนนะห์ที่ดำรงซุนนะห์ของท่านนบี ด้วยความเข้าใจของอัสซะลาฟุสซอลิฮ์ ไม่ได้มีจำนวนมากครับ ไม่ได้มีจำนวนมากในแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่มีจำนวนน้อย อะกัลลุนนาส และท่านอิบนุนได้กล่าวรอฮิมะกุมุลลอฮ์ขอให้อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงเมตตาแก่พวกเจ้าคือเมตตาแก่ชาวซุนนะห์ เพราะแท้จริงชาวซุนนะห์อะกัลลุนนาส มีจำนวนน้อย ทำไมจึงมีจำนวนน้อย เพราะสิ่งที่ทำให้เรานั้นมีคุณลักษณะแปลกในยุคสุดท้าย ก็คือการยึดมั่นในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังคำพูดของชาวซะลัฟท่านหนึ่ง ท่านยูนุสบินอุบัยด์ รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา หนังสือชะรอุซูลอิอติกาดีอะลิสุนนะติวัลญะมาอะห์ลิลลาลิกาอิ ท่านยูนุสบินอุบัยด์รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้กล่าวว่า สิ่งที่แปลกที่สุดนะครับ ก็คือสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วัลอักรบุมินฮาและที่แปลกจากสุนนะห์นบีก็คือมันยะริฟูฮา ผู้ที่รู้จักสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นพี่น้องครับ ในวันนี้หากเรา เป็นชาวสุนนะห์แล้วแต่เราไม่ได้ยึดมั่นในสุนนะห์ของท่านนบี สุนนะห์ของท่านนบี ที่เรากำลังกล่าวถึงก็คือ ตลอดชีวิตของท่านที่ได้ดำรงไว้ซึ่งคำสอนของอันอิสลาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อิอติกอด และความเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจรรยามารยาทไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมันฮัจแนวทางในทุกๆเรื่อง วาญิบที่เราจะต้องเจริญรอยตามสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะถ้าหากว่าเรานั้นไม่ไม่ได้เจริญรอยตามสุนนะห์ของท่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ามัยยุชากิกิรรอซูลมินบะอดิมาตะบัยยะนะละฮุลฮุดาวะยัตตะบิฆอยรซะบีลิลมุอมินีน นุวัลลิฮิมาตะวัลลาวะนุสลิฮิญะฮันนัมวะซา อัตมาซีรอ ผู้ที่ขัดแย้งกับแนวทางของท่านนบี ว่าไม่ยุชากิกิรรอซูละหลังจากที่หลักฐานอันชัดเจนนั้นได้ถูกสาธยายถูกอธิบายแล้ว และเขาปฏิบัติอื่นจากแนวทางของบรรดาผู้ศรัทธา แนวทางของบรรดาผู้ศรัทธาคือแนวทางของบรรดาซอฮาบะห์ซะบีลุซอฮาบะห์แนวทางของบรรดาผู้ที่เจริญรอยตามบรรดาซอฮาบะห์และชาวซะลัฟ อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวแจ้งข่าวร้ายให้แก่พวกเขาว่า นุวัลลิฮิมาตะวัลละเราจะให้เขาหลง ตามที่เขาจะหลง ใครได้แสวงหาอื่นจากแนวทางนบี มีความต้องการปรารถนาแนวทางอื่นจากนบีอัลลอฮ์จะให้เขาหลงไปตามนั้นวะนุสลีฮิญะฮันนัมและอัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวอัลลอฮ์จะให้เขานั้นประสบกับไฟนรก นี่คือสิ่งที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตระหนักให้มาก ความแปลกประหลาดของอิสลามที่ถูกต้องนั้น ผู้คนทั่วไปก็จะมองว่าเป็นเรื่องแปลกแต่เราในฐานะ เป็นผู้ที่เจริญรอยตามสุนนะห์ของท่านนบีเราจะต้องรู้สึกภาคภูมิใจและเราจะต้องเพียรพยายามในการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีเพราะนี่คือแนวทางที่จะทำให้เรานั้นไปสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ويتولى الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين أما بعد พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย คุฏบะฮฺที่สอง บรรดาผู้ที่แปลกหน้า คือบรรดาผู้ที่ เพียรพยายามในการปรับปรุง แก้ไข ในสิ่งที่เกิดความเสียหาย ดังนั้นในวันนี้ เมื่อเราได้ยึดมั่นสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่เราไม่ ได้เพียรพยายามในการปรับปรุงแก้ไข สิ่งที่มันเกิดความเสียหาย ท่านอิบนุรอญับอัลฮัมบาลียูเราะฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านได้กล่าวว่าอันกุรบะ มีอยู่สองลักษณะด้วยกัน บรรดาผู้ที่แปลกหน้านั้นมีอยู่สองลักษณะด้วยกัน ลักษณะที่หนึ่ง คือผู้ที่ปรับปรุงแก้ไขตัวของเขาเอง ท่ามกลางความเสียหายที่เกิดขึ้น อะไรคือความเสียหายที่เกิดขึ้น นั่นก็คือชิริกบิดอะห์ การฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมาย ในสังคมของเรา ในขณะที่เราอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย เราเป็นผู้ที่ปรับปรุงแก้ไขตัวเอง ท่ามกลางวิกฤต นี่คือหนึ่งจากบรรดาอัลกุรบาบรรดาผู้ที่แปลกหน้า ดังหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หะดีษรายงานจากท่านมากินบินยาซาร์กล่าวกล่าวรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลอิบาดะตุฟิลฮารจิกะฮิจเราะตินอิลัยยะ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า นาการอิบาดะห์ ฟิลฮารจิ ท่ามกลางวิกฤตท่ามท่ามกลางฟิตนะห์เนี่ยกะฮิจเราะตินอิลัยยะเสมือนกับ เขาได้ฮิจเราะห์ไปยังฉันก็คือไปยังท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บันทึกของอิหม่ามมุสลิม ประการที่สองลักษณะของอัลกุรบา บรรดาผู้ที่แปลกหน้า นะจากคำพูดของท่านอิบนุรอญับอัลฮัมบาลีรอฮิมะฮุลลอฮ์คือการที่คนหนึ่งได้ปรับปรุงแก้ไข ในสิ่งที่มนุษย์สร้างความเสียหาย ซึ่งแตกต่างจากข้อแรก ข้อแรกคือ เขาควบคุมตัวเองปรับปรุงแก้ไขเฉพาะตัวเอง แต่ลักษณะที่สองนั้น เขาปรับปรุงแก้ไข สังคมด้วย สังคมที่มีชิริก เขาก็จะเผยแผ่เตาฮีด สังคมที่มีบิดาเขาก็จะเผยแผ่สุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สังคมที่เต็มไปด้วยอัลมาอาซี ความชั่วต่างๆการฝ่าฝืนต่างๆเขาก็จะเรียกร้องผู้คนไปสู่การต่ออาเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ ดังที่ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์เราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวในหนังสือมินฮาจินนบีมินฮาจุสซุนนะห์อันนบะวียะห์ มันอิจตะฮะดะ ฟีตออะติลลาห์วะรอซูลิใครที่ได้เพียรพยายามดิ้นรนในการต่ออาเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์บิฮัสบิสติตออะติฮิ ด้วยกับสุดความสามารถของเขา ด้วยกับปริมาณความสามารถที่เขามี ดะคอลันญันนะห์ฟะกานะมินอะฮลินญันนะห์เขานั้นเป็นหนึ่งจากชาวสวรรค์ นี่คือคำพูดของท่านชัยคุลอิสลามซึ่งสอดคล้องกับอายะห์อัลกุรอานมากมายและสอดคล้องกับสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นประเภทที่สองลักษณะที่สองของบรรดาผู้ที่ปรับปรุงแก้ไขสังคม ให้มันดี ด้วยกับมนุษย์ได้สร้างความเสียหายนั้น นะบรรดาอุลามะชาวซะลัฟได้กล่าวว่าเป็นประเภทที่ประเสริฐที่สุด เพราะเขาไม่ได้ทำแก่ตัวของเขาเองอย่างเดียว แต่เขาทำเพื่อส่วนรวมเพื่ออุมมะห์เนี่ย ดังนั้นเวลาเราเห็นใครตักเตือนชิริกตักเตือนบิดอะห์เนี่ย ความดีงามของเขานั้นเพื่ออุมมะห์เพื่อประชาชาติ ไม่ได้เพื่อตัวเขาอย่างเดียวให้มนุษย์ออกห่างจากการทำชิริกให้มนุษย์ออกห่างจากการทำบิดอะห์ให้มนุษย์ออกห่างจากการทำความชั่ว และนี่คือสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องเพียรพยายามต่อไปครับพี่น้องวะกอดกาลัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟิลกุรอานิลกะรีมอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานุศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะซิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนวะญอัลฮาซัลบะลดะอามินัมมุตมะอินวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบิลอาลามีนร็อบบะนาซะลัมนาอันฟุสนาวะอินลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคอซิรีนربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.